เขาจะทำให้คุณรู้ว่าการรอคอยของคุณนั้นคุ้มค่ามากขนาดไหน เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ใครที่จะทำให้คุณเห็นว่านะคะ การรอคอยของคุณนั้นคุ้มค่านะคะ ไม่ได้เสียเปล่า เขาคือใครขอไพ่บอกที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา รอคอยเฝ้าคอยนะคะ คนทางไกลเก็บหัวใจไว้ให้ พูดคุยสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วก็มีการตามมองตามส่องเขา มีความพยายาม มีความอดทนมากๆนะคะ ในการต่อสู้ ทั้งต่อสู้กับหัวใจตัวเองด้วยนะคะ ในการคิดถึงในความห่างไกล แล้วก็ต่อสู้กับสิ่งที่เป็นอยู่ ต้องต่อสู้ตามลำพังนั่นเอง พลังงานของคุณเก็บตัวเก็บใจไว้ให้ แล้วก็รอคอยเขาอย่างมั่นคงนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่อยู่ในใจของคุณหรือว่าคนที่จะทำให้คุณเห็นว่าการรอคอยของคุณนั้นคุ้มค่าขนาดไหน เขาคือใครนะคะ สองดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ห้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา ไม่ยอมใคร ไม่ยอมแพ้กับอะไร ปิดกั้นตัวเอง อยู่กับตัวเองมีความสุขกับตัวเอง ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินแล้วก็ เก็บหัวใจไว้ให้กับคนที่รัก คนที่อยู่ในหัวใจ หนึ่งเดียวในหัวใจของเขา สิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกผิดจนถึงวันนี้ก็คือความห่างไกลที่มีต่อคุณแล้วก็การไม่ได้ดูแลคุณนั่นเอง เขามีสองถ้วยด้วยนะคะ มีเจ้าของหัวใจอยู่แล้ว ในขณะที่ชีวิตประจำวันเป็นเก้าเหรียญนะคะ อยู่ตามลำพังไม่มีใครไม่เปิดโอกาสให้ใคร เพราะว่าเจ้าของหัวใจของเขาอยู่ห่างไกลกัน ใช้การติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลักเลยนะคะ คุณมีหนึ่งดาบเขามีสองดาบ ในขณะเดียวกันเขาล็อกตัวล็อกตาล็อกใจของเขาไว้ให้กับคนที่อยู่ในใจเท่านั้นนะคะ ขี้หึงขี้หวงด้วยไม่ยอมใครด้วยนะคะ พลังงานของเขาคนนี้ ห้าดาบเนาะ อีโก้ทิฐิมีศักดิ์ศรีมีฟอร์มในตัวเองมากๆ หนึ่งเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาก็คือคุณ นอกนั้นเขาจะไม่ยอมให้กับใครเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ทำไมเขาถึงคิดว่าการรอคอยนี้คุ้มค่านะคะ ทำไมเขาถึงคิดว่าการรอคอยของคุณในครั้งนี้จะคุ้มค่า เขาจะทำอะไรให้กับคุณ สองดาบนะคะ ปิดตัวปิดตาปิดใจนะคะ เก็บหัวใจไว้ให้คุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคที่ได้พบเจอในตอนนี้ก็ได้นะคะ เขามั่นใจในตัวเองเป็นลางสังหรณ์ของเขาเองนะคะ จิตใต้สำนึกของเขาเองนะคะ เก้าดาบนะคะ ความเครียดความกังวลว้าวุ่นใจ ให้เวลาสถานการณ์ต่างๆผ่านไป แล้วความสุขความสมหวัง ความสำเร็จจะเกิดขึ้น ตอนนี้นะคะอาจจะเต็มไปด้วยปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆนานา มีทั้งความคิดถึง มีทั้งความเครียด มีทั้งความหวั่นไหว แต่ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยผ่านไป พยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด แต่วันหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาจะกลับมาหา คนที่เขาจะรีบมาหา คนที่เขาจะดูแลเทคแคร์ก็คือคุณนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงทดสอบหัวใจของคุณทั้งคู่ แต่หากผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนี้นะคะ แล้วความมั่นคงทางหน้าที่การงานกลับคืนมาหาเขาหรือว่ามาหาเขา คนเดียวที่เขาจะดูแล คนเดียวที่เขาจะรักก็คือคุณนั่นเอง ให้ความห่างไกลเป็นปัญหาเดียวที่คุณทั้งคู่จะต้องได้พบเจอ จะต้องได้ต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกัน นอกนั้นนะคะ ความมั่นคงความจริงใจ รักเดียวใจเดียวนะคะ ความสุขที่เหลือให้เขาเป็นคนมอบให้กับคุณนั่นเองนะคะ เขามั่นใจว่าการรอคอยของคุณในครั้งนี้จะคุ้มค่ากับความพยายามความอดทนของคุณ เขามองเห็นปลายทาง เขามองเห็นเส้นชัยระหว่างคุณกับเขา เขาจะทำอย่างดีที่สุดแล้วก็ในหัวใจของเขาไม่วอกแวกไม่ทะเลถลาย มีคุณเป็นหนึ่งเดียวที่อยู่ในนั้น รักเดียวในหัวใจของเขาก็คือคุณนั่นเองนะคะ